โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม
นะ
วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่กับฮีโร่ Ellonia ทุกคนในโหมด CM นะ เล่นเป็นเลนกลางนะ ที่ผมโดนแก๊ง3นะ แต่ไอปอนมาซ้อนทันได้แลกไป1ไอสัตว์มันอยู่ไหนนี่เบเฮนี่ มันจะมาอีกแล้วนี่
กูว่ามึงซื้อหวานปักสักทางเถอะ หลักๆคือเลยคือปักเลนบนอะ
เอาดักดิเอาดักดิเอาอีดากดิ
ปักเนินบนนะ
มันไปอีกแล้วไอ้นนท์ รูนล่างบน
ตัดรูนอีกแล้ว
เดินตามมาคนได้ปะกูจะตัดรูล่างนะ
เฮ้ยจะมี เฮ้ย กูไม่มีรองเท้าเดี๋ยวพี่เกมตามไป
ยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยได้ก่อนได้กูได้รูนกูไล่มันด้วยไอสัตว์
เอารูนเฮดด้วย
เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้สะใจกูกลับแล้ว
กูไล่มึงกูมึงเอากูเหรอมึงเมื่อกี้มึงแก๊งกลางเหรอ
เออ เออเออสุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย
แก๊งกลางเหรอ ดูว่าก่อน
กูฝากอีกสักตัวได้ไหม
อะ
ฝากเป๊ปอีกสักตัวได้ไหม
ฝากอะไรนะ
แต่เป๊ปมันเจ็บอยู่นะ
ฝากว่าเป๊ปอีกสักตัว
มันทำไม่พอดิ
อ๋อมันวาร์ปกลับเหรอ เออวาร์ปกลับแล้วเดินมาไอ้เหี้ยมันไม่เดินกลับแล้ววาร์ปมาวะ
วาร์ปกลับแล้วเดินมา
มีค่าทูกกัน
เอา
วาดเลย บีเฮโอเคบีเฮโผล่บนปกติแล้ว
เดี๋ยวพอผมพี่กินเอา
เฮียมันจะโยนใส่มันจะโยนใส่ อย่าไอ้น้องพี่เติมมานาอยู่ คือทีมมันโหดจัดทุกคนกูนึกว่านักแข่ง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
มาอีกแล้วมาเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ตะกะแตนยงโย
มีอะไร standby ป่ะ
มีวะครับ
โอเคโอเคกูมี ulti อยู่ ถ้ามันเดินเข้ามาจะเอกกูในซองนี่กูทำไงเนี่ยกูต้อง ulti ก่อนหรือแช่ก่อนวะ
มึงต้องแช่ก่อนแช่ให้ป้อมตีแล้วให้ต้องให้หมุน
โอเคแล้วกู ulti ใช่ไหม
นะดาเจ็บนะเจ็บนะ
เฮ้ยเหี้ย โอเคกูได้หนึ่งแล้วแต่กูไม่รอด
แล้วกูกลับแล้วกูต้องวิ่งกลับแล้วไงไอ้เหี้ย
ไม่ไปละ
มาแล้วได้หนึ่ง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 
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
เฮ้ยมันได้รูนจริงนะ ไปล่างไปล่าง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
อ๋อโผล่แล้วโผล่แล้วโผล่แล้ว ดีเจน
เลยเจน พี่กิมขอคลิปตัวนึง
เฮ้ยไปวาร์ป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 
เอา บน รอผม
มันว่าไปชกหน้า
ดูแบ็คแป๊บ
มึงไอเลนบนนี่คืออย่ามาร้องขอความช่วยเหลือจากกูนะไอ้เหี้ยถ้ากูว่าแล้วกูเข้าไปเอง กูโดนแก๊งขนาดนั้น
เออ ตาย
ตายปะโดนพิษน่าจะตายตายเหรอวะ
ไม่
<laughs>
โอ้โห
เติมเลือด
ไปเถอะไปเถอะ
ป้อมกลางเกือบแตก
เล่นโซแท็บดีกว่า
โอเคเป๊ปไม่กลับมากลางน่าจะแหก
ระวัง
ว้าผู้ดาวอยู่ดันกลางให้อยู่ เฮ้ยกลางแตก
The Hellborn takes down a Legion Tower.
ว้ามันคูดาวอยู่
シリアルシンガー。
เออมึงลองโดนบ้างไอ้เหี้ย3ตัว กูโดนมาแล้วไอ้น้อง จะวาร์ปลงได้ กลับมารีก่อน
มันวาร์ปลงตรงนั้นมันนะ
เอ้ยแต่มันอ๋อมันเปลี่ยนตัว
アルティメット
เฮีย
อะไรไป
เปลี่ยนตัวนักกีฬา
ใช่มันเปลี่ยนตัวมันรอพี่คิมไปเมดเบนมันคอมไม่ตาย ถึงไหมบอลตันได้ไหมแค่นั้นแหละ
เหลือจะรอดระดับปอน ไหมใช่ไหมโป๊ะเป๊ะ
ตาย
Gets the double.
ใครมา ไม่ลง ไอ้เฮีย
เออ
มันมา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 
นี่มา เอาเฮียเป๊ป
นี่ไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่
ตัดลวง
ดักไข่ล่างบานเลย
มันไปประฐานแล้วเพิ่งว้ามาบนเนี่ย
ปอนเราไงนี่
Your building is taking damage.
เฮ้ยเจอเป๊ป
เดี๋ยวก่อน นนเล่นดิ
มันน่าจะวิ่งข้างบนเห็นมึงนะ ฟันไว้ให้มานาไม่พอเออสวย รีมานาให้ไอ้สัตว์มากดซัพพลายนั่นน่ะ เอาไอ้เหี้ยเป๊ปเอาไอ้เหี้ยเป๊ปเออ
Three kills already?
มาดิเพื่อนกูมาไอ้สัตว์ เฮ้ยลูกจ้าให้ลูกพี่หน่อยพี่มีเฮส แล้วกูก็โอ้ยเหี้ยวิ่งติดหมดเลยเออเอา
It's a massacre!
<laughs> นั่นเป็นไร
วิ่งติดอ่ะมีเฮสไอ้นั่นก็บัง
ติดอะไร
ไอ้นั่นก็บัง
Your building is taking damage.
<laughs> ติดอะไร
ติดไอ้เหี้ยเนี่ยติดบุตแวกบ้างติดมังกรพี่คิมบ้าง
มาบอก <laughs>
ไอ้วาร์ปได้ล่ะกำลังวาร์ป
มันวิ่งเหนื่อยปะ
เอาดาร์กเอาบอลดาร์ก มึงรีบเกินกูถึงไหมนี่เออแต่มันน่าจะสวนมึงอยู่ปะไอสัตว์มันออก แต่เพื่อนมา เอาที่ถึงอ่ะนั่นนะ เฮียเป๊ปบอลต้องเป๊ป เป๊ปเป๊ป เป๊ปกูเป๊ปเท่านั้นกูไม่สนที่อย่างนั้นกูเป๊ปกูเป๊ปก่อน
That's four. Boom goes the dynamite.
ได้ใช่ไหม
อ้าวได้อีก
Gets the double.
ปั๊มขวดไม่ได้อ่ะ มึงเดินทำเหี้ยอะไรมึงไปใส่ตัวแถบบอ
โอ้ซ่า ไม่มี
พี่พิมก็มานาหมด ออกกระทาเขียวแล้วก่อนดีกว่า
ขีดได้สอง
อ้าวกลายมาติดพีสอง
เออ
เออ
เนี่ยกูไม่รู้กูซัดเป๊ปอย่างเดียวไอ้เหี้ยถึงเมื่อกี้กูจะ skill ได้หมู่ได้คุ้มกว่า แต่กูไม่สน มึงเอาเพื่อนมาแก๊งกู มี warp อยู่นะเดี๋ยวค่อยไป อาฟ้าออกเองหรือหอพี่ครีมเดี๋ยวออกเองดีกว่าเอาเลือด ให้พี่ครีมไปอัพให้ปอนนะ
เฮ้ยกูออกเอง
เอาออกเองเหมือนกัน เราไปอัพให้บูทแบ็กก็ได้
เอ้าโทษทีน้อง นี่
เฮ้ยมันเล่นต่อปะยังมี warp อยู่เรียบร้อยนี่ warp แล้ว warp แล้วมีอะไรส่วนไหม สวยพี่ครีม มันลูดออก
เออ
มันมีวาดไอ้ปอนไอ้เหี้ย
เอ้าเหี้ยมีวอต
ผมรีมานาให้
โอ้โหพกติดตัวเลยเนาะ
ไม่ถึงก็ไม่ต้องไล่ไม่ถึงก็ไม่ต้องไล่
ไอ้เหี้ยมันโดนไพโลนเลยเอ้ยไม่ใช่เหี้ยแบ็คสมิธเนิร์ด
อ้าวติดอีกแล้วกูเดินติดอีกแล้ว
มันจะติดพี่ทีแบบนี้ไม่ได้
ตรงนี้ก็มี
ใช่เดินติดพี่ครีมจัดเลยติดแบบ ไอ้เหี้ยจะเล่นอันนั้นไม่เอาดีกว่า
นน
มันแปลกๆถ้าพูดออกไปมันจะแปลกๆ
นนเหนื่อยไหมนนวิ่งทั้งวันนนวิ่งทั้งวันนนเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยอยู่เนี่ยได้เฮดอีกแล้วเนี่ยกูวิ่งติดอีกเนี่ย ไอ้ใครโดนมันนะเมดไม่ใช่ไอ้ปอนใช่ไหมเพื่อน เฮ้ยเพื่อนออกไปได้แต่เป๊ปมีบิงว่ะ เป๊ปมานาหมดว่ะมึงคิดว่าไงวะ แต่แบ็กสมิธมีมานาไงแต่มันวาร์ปแล้วกูวิ่งไม่ทันไง เหลือแต่ไอ้เฮียเตี้ยมาเล่นกับไอ้เฮียเตี้ยแล้วกัน วิ่งทางไหนวะเนี่ย วาร์ปดิกดวาร์ปดิกดวาร์ปดิ เรียบร้อยเพื่อนกูมามึงหมดสิทธิ์แล้วงั้น
นี่วินวอล์กต่อไอ้เหี้ยไม่รู้สกิลตรงไหน
มาจากไหนพี่
ไม่วาร์ปคูดาวอยู่อะพี่
โชคดีพี่ครีม
เฮ้ยรอด ปอนรีมานาปะ
เล่นไดเอามันมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
Is taking damage.
เอ้ยมันเปิดตัวเปิดใจข้างล่างแล้ว
ค่ะ
กดเหตุวิ่งไปอยู่ มันจะตายไหมนะ
อ้อมหลังพี่จะแบบ
เมจมันมีอันติอยู่นะแต่มันไม่น่าจะตายคิดว่าต้องไล่อีกพักหนึ่ง
แหวกมาได้ไหมเนี่ย
ถ้ามันส่วนปะแต่กูมา เอาดิใส่
แต่ข้างหลังระวังไปเฮ
มันตันไม่โดน เอามึงไปไหนอะเพื่อน อันติก็ยังมีไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเป๊ปเป๊ปเป๊ปไอสัตว์เป๊ปไอเหี้ยเป๊ป
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง
เฮ้ยโดนโดนโดนเฮ้ยโดนโดนโดน
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมเอ้ยโดนด้วย
ยังเหี้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
ระวัง
มันบิงไปไหนนะบิงออกแล้วนะ ออกเร็วเลยมานากูหมดด้วยอ่ะเหี้ยแล้วอ่ะรีบนะทิ้ง เอาเป๊ปมันไปแล้วเป๊ปมันทิ้งเพื่อนไปแล้ว วิ่งเข้าป่าว้าไปแล้วมั้งวิ่งลงแม่น้ำ
ดากมา
เออดากมาดากมา
อ้าว
เอ้ยดันโดนด้วย น่าจะเข้า แล้วเหี้ยปอติดคี
The Hellborn takes down a
พอดี
แล้วกูติดคีบ
Legion tower.
มังกรตบไปพี่มังกรตบไปมังกรตบไปสวย
อีก
เหี้ยมองก็มองไม่เห็นด้วยมืดตึ๊บ
แล้วกูเดินติดคีบพ่อมึง
กูจะเล่น BKB ด้วยเกมเนี่ยไอสัตว์ไอเหี้ยเป๊ปต้นเกมทำให้กูต้องเม้ม ทำให้กูต้องหลังตรง
แล้วพักเป๊ปบิงมายก ไอ้น้องไปไหนอะ
ตัด double solo อ่ะมึงอะ มีโซแท็บป่ะมีโซแท็บตายอยู่ ไม่ตายวะ
ไม่ตายเหี้ยนะ
ตีอีกทีช่องที
ทีสองทีเหี้ยอะไรโคตรเยอะเลยนนท์
ยืนไว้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  ปัก วะ
Your building is taking damage.
บูทแบกมันรออยู่อะ แต่เป๊ปมันเข้า
The Legion takes down a Hellborn tower.
พี่คีมันจะโดน
กลัวพี่ ครีมโดนมากเลย
Your building is taking damage.
มันน่าจะรอคอมส่อง ไอ้สารถ้ามาเดินขึ้นไปนี่เอาไงนี่
นั่นไงเข้าแล้วเดี๋ยวไปไหน
เอาเลยเฮียเป๊ปเนี่ย โอ้ไม่รอดอย่างเงี้ยโดนคูณเฮียอะไรบ้างไม่รู้ ไม่ตายเลย
เออเลยอะรอแป๊บนึง
The Hellborn takes down a Legion tower.
ก็ได้แล้วปฏิที่วิ่งมาโอ้โน
โดนเตี้ยคูณ 3
กูยังไม่มีคาถาฟ้าเลย
พี่เมียติ
ไปเลยไปกดลงทรายเลยติทรายตัดแล้ว ไม่ถึงเลย
เอา ไหนอันตี
เบื่อเกิน
Three kills already?
จะไว้ประเคนให้ดาบ
อยู่บนมันอยู่บน
ไอ้นนมันตั้งค่ายังไงวะให้มันไม่คุมร่างปลอมเนี่ย
ถ้ามัน ปึ้มไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปดู
แม่งโคตรน่ารำคาญไม่เล่น
ให้มันไม่ให้เราแบบไอ้นี่ได้นะให้มันไม่แบบไม่รวมกับไอ้นี่เราไอ้สัตว์โดนปิดไฟ แต่กูโดนนิดเดียวยังพอมองเห็นอยู่ เอ้ยเข้าเป๊ปเข้าไอ้เหี้ยเอาโดนสองด้วย
Three kills already?
สวย
Gets the double.
ไงล่ะฝีมือตันกูยังเหนือชั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
The Hellborn takes down a
ตกใจหมด เมด
ตกใจเหี้ยเม็ด
Legion tower.
ไงล่ะฝีมือกู ฮีโร่ขี้โกงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเตี้ย โฟกัสเปลี่ยนวิธีที่เอาไอ้เตี้ย
That's four.
สัตว์แล้วกูแช่คีป
It's a massacre.
เฮ้ยคีปอนมีวอล์ก
แม่งวอร์ด
เฮ้ยมึงออกไม่ได้แล้วนะ
ครับ
เฮ้ย เรียบร้อย
รักเธอแล้วใจ
แม่พกฟ้าเหี้ยแล้วขนาดนั้น
พกฟ้ามาเลย
กูว่ากูเดินยากแล้วเหี้ยบาดเต็มบ้าน มันเหี้ยจ้า ตัวเหี้ยอะไรก็ฆ่ายากหมดเลย
รู้สึกว่า ใจกูมัน บอกให้กูต้องออก BKB โดนดาร์กใบยังไงเหี้ย เหี้ยสะอึกอีกสัตว์
กูแม่งระแวงไปหมดแล้ว
มันตัดรวมไปอ่ะ
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง
ตายไปแล้ว
ไม่ตาย
ไอ้เหี้ยสะอึก
ฮะ
กูสะอึกอะ
อึก ต้องทำอะไรให้ตกใจจะได้หายสะอึก
แย่ มันต้องทำยังไง นี่คลิปไปต่อไม่ได้ทำยังไงวะให้มันตกใจ
ทำให้ตกหายตก กั้นหายใจกั้นหายใจก่อนกั้นหายใจ
มึงกั้นหายใจสัก3-4 นาทีนนท์
ปอนจะมาฆ่าว่าที่สามีพี่อันนั้นคนพี่ไม่ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยถึงขั้นนั้นแล้วเหรอ เอากาตาย
ไม่ สุดท้ายนนท์ต้องเป็นของพี่เชื่อคอยดู กบที่ไหนแม่งร้องวะ
เอ้ยมันไม่หาย เข้าไม่ได้นะ
Your building is taking damage. The Hellborn takes down a Legion tower.
กระโดดบึ้มอยู่ไหนวะไม่อยู่ด้วยบนอ่ะ
พี่เมียนติอย่าไปกลัวพี่เมียนติ
The Legion takes down a Hellborn tower.
รอหน่อยนะ
กลัวฟังมันดูด
แม่ดูดไปแล้ว
Your building is taking damage.
เอาไปยิงปึ้มด้วย
ปึ้มกูไอ้เหี้ย ต้องรอไปเข้าอ่ะถึงจะติดได้
ไปแล้ว กูสะอึก ไอสัตว์จะหมดขวดแล้วไอ้เหี้ย ยังไม่หายเลย
ไม่เชื่อเลยผม
ระวัง
สวนสวนสวน
ฆ่าเพื่อนมันให้ หากูไม่เจอ
กลางกลางกลาง
หามี่ไม่เจอละสิจ๊ะ
มาจอ BKB แป๊บ
หาไม่เจอหรือเธอไม่มี
มันยังไม่หายนะทุกคนผมอาจจะพูดน้อยหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
นนหน้าเหมือนญาติพี่ที่บ้านคน
นน ทำไมอ่ะ
ต้องหาว่าใครโอ้
อ๋อ
อะไรสะอึกเนี่ยนะ
หมอ หมอ โอ้ คุณเหนื่อย
ถามพี่เอ้ย
สะอึกมันก็สะอึกได้ทุกคนป่าวะ
โอ้โหอันนี้หนักไป
เฮ้ยมันจะดูดมันจะดูด
ไอ้เหี้ย
นั่นแหละดูแล้ว
เจอเร็วเนี่ย
พี่ผิดเหรอโอ้จบแล้ว
พี่บอกว่านนท์น่ะหน้าเหมือนญาติพี่ที่บ้านคนนึงเลยไอ้ปอนถามทำไมอ่ะ
ไม่ มันไปไอ้นั่นสะอึกไอ้อย่างนั้นได้ไงคือกูสะอึกอยู่
เอ้ยนนท์มานี่
ไม่ได้เกี่ยวกับสะอึกเลย
ไม่มา
ก็
พี่ไม่ได้มุกอะไรไม่รู้
คือผมสะอึกอยู่ไงแล้วมันไปเกี่ยวกับไอ้ทางนั้นได้ไงวะ
พี่ไม่ได้จะเอาเรื่องสะอึกเลย
รู้ไม่รู้
โอ้
กีบล่างเยอะวะ
แต่ละคนแม่งช็อต feel กูใช่ไหม
กูว่าตอนเนี้ยไอ้นนท์ร้อนละ อากาศมันจะเริ่มร้อนๆใช่ไหม
แม่กูสะอึกไอ้สัตว์
ก็สะอึกนั่นแหละ
กูแดกน้ำจนเกือบหมดขวด
อุ้ยอีเหี้ย
ยื้อไว้ให้เพื่อนเอาของอยู่ ไม่ใครตายเลยวะ
ฟังไม่ออก
Kongor goes down.
บักเข้มเบะตายแล้ว
มาเข้มเบะ
กูว่าไอ้นนท์น่าจะตายก่อน
ฉันใช้อันติไปแล้วด้วย
เพื่อนได้คองมาเว้ย แต่เพื่อนไม่มี BKB นี่
ไม่มีคองด้วยไม่มีบิ๊กแบบทุย
นะผมจะเข้าหลังเอาปะเดี๋ยวเข้าหลังอะพี่คีมินติปะ
ไม่มีช่วยนั่นไปแล้ว
ไม่ มีด้วยไอ้เหี้ยแล้วบูทแบกกูโดนลอยด้วย
เอาวืดไปหมด นนท์ต้องเล่นแล้วนะ
A freaking machine! 6, 3 gets the double!
เอาเป๊ปก่อนไอ้เหี้ยเป๊ปก่อน
ไปไหนแล้วก็
ไล่เป๊ปไปกูไล่ไอ้เหี้ยเตี้ย กูไม่มีตัน ตายใช่ไหม
แล้วบอกไล่เป๊ปไปกูไล่เฮียเตี้ยแล้วพูดไม่มีตาน
ก็มันไม่มีตันมันว้าไปไอสัตว์ เหี้ยกูอยากต่อยตัวเองมึงจะสะอึกทำเหี้ยอยู่ๆก็สะอึก
บอกกันหายใจครึ่งชั่วโมงไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็หาย
ครึ่งชั่วโมงกูตายแล้ว
ตายหายจากโลกนี้เลย
เดี๋ยวก็หาย
บอสบอสอย่าทำนนพี่แบบนี้
อะไร
ครึ่งชั่วโมงนี่ถึงขั้นไปเผาเลยนะ
คือเตรียมเผาแล้วนะครึ่งชั่วโมง
เจออีกทีที่ศาลาไหนว่ากันเลยนะ
คือแรกก๋วยจั๊บ
สองข้าวต้ม
บะเข้มเบะ
มันบึ้มยังมันบึ้มยัง
บึ้มแล้วบึ้มยังวะ
เอ้า เอาตัววับลงนะบอลเฮียเป๊ปเปล่า
ตัววาร์ปลง อีสัตว์
เออเป๊ปจริงด้วย
10 วิวะน้อง
ถอยพี่พิมต้องถอยละถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอยยาว ล้างวินวอล์กด้วย
สองคติ
โอเคโอเค อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าโดนดูด
รอไว้อยู่ตายเหี้ย
The Legion takes down a Hellborn tower!
ไปพี่เข็มลุยได้ ใช้เลยสองรอบอะ
เฮ้ยบูทแบกปี
เพื่อนได้ฟรีเพื่อนได้ฟรี
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
บะเข้มเบะอยู่ล่าง
ตามมาแล้วพี่เผามันอยู่
เอามังกรไล่ไล่ไป บักเข้มเบะ
บะเข้มเบะอยู่ล่าง
ใครวะไอ้เหี้ยบักเข้มเบะ
Unstoppable!
กลางกลาง
ไอ้นนท์ไม่รู้จักบะเข้มเบะเหรอ
<coughs> มันซื้อเนื้อโอไม่ใช่เหรอไอสัตว์บักเข้มเบะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งขายเตี้ยไม่ได้เลย อ๋ออันติกูเวลนี่อยู่นี่วะ ยังไม่ถึง นี่ว่ะ
ล้างมันบล็อก
The Hellborn takes down a Legion tower!
เรียบร้อยบูทแบกกูปีนี้ไม่มี เราต้องกด BKB ไหม
Absolute dominant.
ยิงดิยิงยิงยิงอย่าวิ่งอย่าวิ่งยิงยิง
แล้วเหรอ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
เย็ดเข้โดดหลบสตัน
It's a massacre. Are you freaking kidding me?
เย็ดเข้ เย็ดเข้เย็ดเข้ไอ้เหี้ยบอกก็รอด
ถ้ามึงไม่โดดมึงไม่ตาย
อย่า
Disintegrating. Goes attack. Hat trick coming out. That's a genocide, folks.
มึงอย่ารังแกคนสะอึกไอสัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยแค่เบคซื้อ
มันซื้อ 2ตัวนะ พี่คิมรอดาร์กมันวอล์กดาร์กจะเข้าผม
A Legion barracks gets destroyed.
อ่ะเฮ้ยได้บอลได้ตัน
เข้า
บอกแล้ว
The Hellborn takes down a Legion tower.
ช่วยบอลช่วยบอล
ซอยใครแน่
A Legion barracks gets destroyed.
เออไม่ต้องกลัวบักเข้มเบะ
กูไม่ใช่บัคคัมเบะ มันจบหมดแล้วนะ
กูหมดอ่ะ มันจะเอากู
โชคดี
สวย เอาอีกเหี้ยไม่ให้กูกลับอีกกลัวเพื่อนมันงั้นนะ ไปละ มานาหมดเฮ้ย
ใครจะมาทำนนเน่แบบพี่
กลับก่อนในบักเข้มเบะ
โอเค
ไอ้บอลมาเอาขวดคืนเดี๋ยวกูวางไว้ที่บ้าน เออมีมังกรพี่คิมช่วยตบ เออ แล้วก็ตายหาคู่แล้วนะ เฮ้ยเคียปอนรอด ไอสัตว์แล้วยังไม่หายด้วยนะสะอึกเนี่ยเฮียเดี๋ยวมึงกับกูต้องเจอกันหน่อยแล้วไอสัตว์จบเกมเนี่ย
อยากมึงหัว
เฮ้ยเป๊ปไอเฮียบอลเล่นแม่งเลย
นน
อุ้ยเฮียกดดันโดนกู
นน
กูมีฟอสกดไปละ แย่ละ กดฟอสทัน เออยิงไปยิงไป โอ้มันโฟกัสกูยับยับ เฮ้ยกูได้ skill ไว้ก่อนตาย ได้แค่นั้น
บ้ากูนึกว่าเด็กไปน้อง
เหลือเพียง วีรบุรุษอีกหนึ่งท่านเอามาแล้วพี่คิมกูมาเรียบร้อยดิหายหมด เหลือ 2 ตัว
วีรบุรุษกราฟ
วีรบุรุษกราฟไปลุยหามันโหวตคอนแล้วไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยเตี้ยนะยืนทำเหี้ยอะไรในป่า
Three kills already?
เรียบร้อย
Gets the double.
นน หาเมียจนตาย
ว่าไงครับ ตายรออะไรมันโหมันใส่ผมยับ ที่แรกเมื่อกี้กูจะขายกูจะเอาเกาะน้ำแข็งแล้วแต่กูเปลี่ยนใจเอาฟอสวูฟก่อน
That's four.
เอาพอบอกหน่อย
ทำอะไรวะนะฮีโร่เข้าสู่
That's a genocide, folks.
สภาวะซึมเศร้าวะนั่นน่ะ
An Hellborn takes down a Legion Tower.
ตาเจ้าพี่
เอามังกรตบดิมังกรตบสู้ไม่ได้หรอกสู้พี่คิมไม่ได้หรอก เอาตบเลยไม่ได้เอาวิ่งพี่
ตอนไม่มาช่วยพี่อ่ะ
เอ้าชิกูตาย
ไอ้ปอมไปลองหลัง
ตั้งแต่หน้าเหมือนญาติที่บ้านเลยเนี่ย
ดียังไม่จบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นโดนปะน่ะ นั่นไงเราเพื่อนๆกู
เอา แล้วมันไม่ยิงสวนไว้
มาแล้ววีรบุรุษกราฟไอ้สัตว์เป๊ปโอ้ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ได้กด BKB
Gets the double.
อ่ะไอ้ที่นี่เข้ามาทำไมอะ เข้ามาไหมไอ้หนุ่ม หนุ่มเข้ามาไหมหนุ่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 มทำไร
There's the quad kill.
หนุ่มมาทำไมอะหนุ่ม
Time and time again.
เอาโอเคทุกคนเกมนี้ Ellonia มานี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นแจมด้วยเจอใหม่คลิปหน้าไปภาคงานขออภัยเกมนี้ก็มานี้นะ Ellonia ก็ โอเคสะอึกด้วยนะทุกคนเกมนี้ขออภัยนะแต่ดีมันมาสะอึกช่วงแบบ กลางๆเกม ไปแล้วไปแล้วบายครับ